สวัสดีจ้า พี่น้อง ไปวี family มาแล้วเด้อ วันนี้จิพามาดูสวนครัวกับผลไม้ปลูกเอาไว้ มาดูกัน วันนี้ฉันไม่พาเข้าป่าดอกเด้อ เมื่อวานนี้ฉันพาเข้าป่า กลับออกมาบอกว่าขาฉันลายหมด ยุงกัด ลืมฉีดยากันยุงไปดา ออกมาบอกว่าขาลายอมอ่อยเลยพี่น้อง วันนี้ก็เลยมีพาเขา วันนี้จิให้ดูกับบ้านดอกว่าปลูกอะไรไว้ด้า ไปไปพี่น้องไปดูกันเด้อ นี่พี่น้องเห็นไหมเนี่ย หามุมอยู่แบบอันไหนมันจะเห็นชัด มันดก ดกสาบลาบเลยพี่น้อง ดกจนเอาไม้ค้ำไว้เลย แต่ว่าจักจีได้กินไม่รู้นี่ปีนี่ จักกระดกยังไงดู ดกดาร่วงทิ้งดา อันไหนสุกก็สิออกแดงๆ คือตะขบบ้านเองเด้อพี่น้อง กินหวานอยู่เด้ ปีที่แล้วมีแต่หน่วยใหญ่ ปีนี้หน่วยน้อยๆ กระแดงแล้วว่านี่ แดดหลายแดดแรงดา 2-3 วันบอกใบร่วงดา หน่วยร่วงดา พามาดูอีกต้นเด้อพี่น้อง ต้นนี้คือเล็บแมวบ้านเองนี่แหละ ถ้าสุกแล้วก็สิออกแดงๆ อันนี้มันยังไม่สุก นี่ อันนี้เปรี้ยวดี คนไหนง่วงนอนบอกว่ากินแล้วตาแจ้งวาบเลยแหละเนี่ย นี่มาปลูกเอาไว้ ปลูกปีที่แล้วได้ซ้ำนี่ กอนี่ไม่ใช่อันผลไม้ดอกเด้อจ้าพี่น้อง กอนี่สิเป็นดอกไม้ ข้างหลังก็สิเป็นดอกไม้ แต่ว่าดอกไม้อะไรดูเนี่ย หนอนหลายหลาย มีแต่ตัวใหญ่เท่าโป้มือ ปีที่แล้วฉันว่าจะถอนทิ้ง เลยลืม ปีนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน แฟนบอกว่าถ้าหนอนหลายก็ถอนทิ้งเลยเพิ่นว่า คอยดูก่อน มันสิออกมาแบบไหน แต่ว่าก็กำลังดอก ไม่กล้าไปไกลดอก กลัวหนอน หนอนมีแต่ตัวเท่าโป้มือ ไปดูสวนครัวเดิมพี่น้อง ไม่ได้ปลูกดอกปีนี้ อันนี้ของปีที่แล้ว มันจะขึ้นมาตลอดแหละ ถึงจะมีหิมะมีไอก็อยู่ทนทานพุ่นนะ อันนี้กอใหญ่อยู่เด้เนี่ย อันนี้คือผักชีฝรั่งไงนี่นะ ออกเปรี้ยวๆ คนไทยก็นี่เขาชอบใส่อันต้มปลา ต้มไก่ ขาไก่นี่แหละ เขาว่ามันเปรี้ยวอ่ะ ใส่แทนมะขาม อันนู้นก็ใส่แทนมะขามได้คือกันจ้ะ ออกเปรี้ยวๆ คือกันน่ะ ฉันลองกินแล้วฉันว่าโอ้ เปรี้ยวจริงเลยเนี่ยเนาะ เปรี้ยวจนเข็ดฟันเลยอันนั้น แต่ว่าคนฟินเขาเอาไปทำขนมหวาน เขาว่ามันมีวิตามินหรืออะไรนี่แหละ ฉันก็ไม่ค่อยรู้เท่าไรดอก เห็นแต่ย่าแหละทำให้กิน นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้ไม่ได้ปลูกไอ้ดอก ถ้าปีหน้าปลูกเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกเด้อ คนนั้นก็ทำงานด้าร้อนด้า เห็นหนังอยู่หัวแดงๆ อยู่นั่นตุ๊กตานะพี่น้อง <laughs> รูปปั้น คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้า ตัวกดเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะจ้า ขอบคุณมากนะคะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันเด้อจ้า